โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมตั้ม Twenty-Four นะครับผมฮะ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ในคลิปที่มีชื่อว่า Q&A EP 3 หรือ Question and Answer episode ที่ 3 นั่นเองนะครับผมฮะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามจากท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะครับผมซึ่งใน EP นี้ก็ผมก็มีคำถามก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ผมนอกจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบเนาะก็เลยไม่ค่อยมีคนถามอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาตอบคำถามกันเลยนะครับผม มาที่คำถามข้อแรกครับ จากคุณ Minder Box Channel เขาถามคำถามถึง 21 ข้อ โอ้โห ถามอะไรเยอะแยะขนาดนี้ลูกเอ้ย มาที่คำถามข้อแรกจากเขานะครับ เล่นไหมครับเก่งไหม ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ผมเล่นไหมครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ 2 เคยทำความภาคภูมิใจอะไร ความภาคภูมิใจของผมคือสอบได้ที่1ของห้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่นานมากแล้วตอนนี้ ผมสอบได้ที่1ของห้อง ตอนประถมมั้งไม่ประถมก็อนุบาลน่ะ คือผมจำได้ว่าผมสอบได้ที่1ครั้งแรก และก็ครั้งเดียวในชีวิตด้วย อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมสอบได้ที่1ของห้องตอนไหน อันนี้ผมจำไม่ได้จริงนะครับผมจำไม่ได้แล้ว ข้อที่3ชอบวิชาอะไร วิชาอะไรที่มันง่ายสำหรับผมก็คือวิชานั้นแหละครับ สี่ สี่ไปไหนวะเดี๋ยวทำไมมามันเดี๋ยวทำไมมาข้อ5เลยอะ ข้อที่5เคยขึ้นสอนอไหมไม่เคยขึ้นครับข้อที่6ชอบเรื่องผีแล้วชอบรายการผีอะไร ส่วนมากผมจะดูทาง YouTube มากกว่านะถ้าเป็นเรื่องผีอ่ะ ส่วนในรายการในรายการโทรทัศน์ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับถ้าเรื่องรายการที่ผมเคยดูก็เป็นพวก The Shock หรือไม่ก็คนอวดผีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นใน YouTube ก็หลายๆช่องอยู่นะครับ ข้อที่7หนังผีที่เคยดู ผมดูหลายเรื่องเหมือนกันนะถ้าเป็นหนังผีผมดูหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน ส่วนหนังผีที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนี้อ่ะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแต่ผมจำได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าผีในโรงหนังอ่ะอันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วจริงๆนะครับอันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับข้อที่8หนังตลกที่เคยดูผมเรื่องหนังตลกผมก็มีหลายเรื่อง หนังตลกผมก็ชอบดูนะพวกหนังตลกแต่ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ หลายเรื่องอยู่ ข้อที่9หายเฉย9หายอ้าวตอนนี้4กับ9หายแล้ว มาที่ข้อที่10ครับเคยขี้เกียจตัดต่อคลิปไหม เคยครับ ผมเคยอยู่คลิปหนึ่งมันที่แบบว่าผมอัดมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะคืออัดมาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งมาตัดต่อ ข้อที่11เคยเล่นว่าวไหมอย่าคิดลึก ไม่เคยครับ คือจะเคยได้ไงคือผมก็บอกเลยว่าในกรุงเทพอะลมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคือลมไม่ค่อยเยอะเลยแม้แต่แถวสนามหลวงอะคือลมไม่ค่อยมีเลยคือในเมื่อลมไม่มีแล้วจะเล่นว่าวได้ไงคือลมไม่ค่อยมีเลยในกรุงเทพคือลมไม่ค่อยมีเลยข้อ12มือถือเครื่องแรกในชีวิต ผมใช้โทรศัพท์ครั้งแรกตอนประมาณป.5 มั้ง ไม่ป.4 ก็ป.5 แหละส่วนเครื่องแรกผมยังเป็นเครื่องที่แบบเป็นรุ่นอาม่าอยู่เลยเป็นรุ่นอาม่าเป็นปุ่มกดอยู่เลยนะครับ ข้อที่13เพื่อนคนแรกในชีวิตไม่ต้องบอกชื่อบอกแค่เพศ ก็เป็นผู้ชายอยู่แล้วนะก็เป็นเพศเดียวกับผมอยู่แล้วเป็นผู้ชายอยู่แล้วส่วนเพื่อนคนแรกผมจำชื่อไม่ได้ว่าคือผมไม่ได้เจอเขานานมากคือผมจำชื่อไม่ค่อยได้ละข้อที่14ฐานะอะไรผมเป็นคนฐานะปานกลางครับไม่ได้รวยไม่ได้จนมากข้อ16ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน มา Google เลย ไก่ <laughs> ผมหา Google เลย ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนผมถาม Google เลย ปั๊บ มาเค สรุปครับข้างหน้า หากใครมาถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอย่าลืมตอบเขาไปนะครับว่า ไก่เกิดก่อนวิทยาศาสตร์พิสูจน์ให้แล้วนะครับส่วนเหตุผลว่าทำไมไก่ถึงเกิดก่อนก็ไปหาดูใน Google เองนะครับ ข้อที่17รู้สึกยังไงกับลุงปะ เน่าไก่ร้องเฉยเลย ข้อนี้ผมขอไม่ตอบนะผมขอไม่ตอบขอไม่ยุ่งนะครับข้อที่18เพื่อนตอนนี้กี่คน ตอนนี้เพื่อนผมก็มีเยอะนะครับส่วนถ้าเป็นเพื่อนที่แบบสนิทสนิทนะผมก็มีแค่ไม่กี่คนนะครับผมมีเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คน เต้กับไมเมนเนสคิดว่าใครหนัก อะไรคือหนัก <laughs> อะไรคือหนักงง หมายถึงว่าใครหนักกันเปล่าหมายถึงน้ำหนักเขาเปล่า อันนี้ถ้าผมตีความหมายผิดขออภัยด้วยนะครับผมคิดว่าน่าเป็นพี่ไมเมนเนสผมคิดว่าน่าเป็นไมเมนเนสผมดูแล้วว่าพี่เขาหน้าตัวใหญ่กว่าพี่เต้นิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าพี่ไมเมนเนสน่าจะหนักกว่า ว่าแต่น้องถามทำไมวะเนี่ยข้อที่20ชอบสัตว์อะไร ถ้าเป็นสัตว์เลยผมชอบหมากับแมวนะครับผมชอบหมากับแมวคือผมชอบหมาแมวทั้งคู่นะครับ ข้อที่21คืออะไรไม่รู้อ่ะแต่น้องเขาแต่น้องเขาบอกว่าไอ้นี่คือมันเป็นภาษารัสเซียแปลว่าจบแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้หาใน Google ก็แปลว่าจบแล้วนั่นแหละนะครับโอเคไปที่คำถาม จากคนต่อไปครับ คำถามต่อไปจากคุณพริตเกมเมอร์ทีวีแฮชแท็ก TTF ชอบสีอะไร ผมชอบแม่สีครับผมซึ่งนั่นก็คือสีแดงน้ำเงินแล้วก็เหลืองครับผมนี่อันนี้ผมชอบแม่สีผมชอบ3สีนี้นะครับ คำถามต่อไปจากคุณสลิดวัฒน์อนันต์ชน #TTF ข้อที่1นาทีที่ 0.47 แกะเดินมามองหน้าทำไม อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันคืออยู่ดีมันก็เดินมามองหน้าเอง 2 วันวาเลนไทน์นี้นกไหม ขอไม่พูดแล้วกันนะ ข้อที่3เล่าเรื่องดีๆในช่วงเรียนได้ไหมความประทับใจ พูดถึงความประทับใจในวัยเรียนก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ คือผมไม่ คือเราขอไม่เล่าดีกว่านะคือเรื่องมันยาวมากแต่ถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังที่โรงเรียนแล้วกันนะเพื่อนนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเบียดทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเคครับก็สำหรับใครอยากถามอะไรผมเนี่ยก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับผมโดยแค่พิมพ์คำว่า #TTF แล้วก็ตามด้วยคำถามที่คุณอยากจะถามเลยนะครับผมฮะ โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมฮะ Goodbye สวัสดีครับ